เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราจะมาอัปเดตจากธ.ก.ส.นะคะ โดยธ.ก.ส.ได้อัปเดต 2 มาตรการใหม่ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปีการผลิต 2567/68 นะคะ ล่าสุดเพจ Facebook ธ.ก.ส. BAAC Thailand ได้อัปเดต 2 มาตรการใหม่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกมันสำปะหลัง ปี 2567/68 เพื่อสนับสนุนเงินทุนในการพัฒนาการผลิตของเกษตรกรนะคะ วงเงินกู้สูงสุด 230,000 บาทต่อราย อัตราดอกเบี้ย MRR ต่อปี โดย 2 ปีแรก คิดจากผู้กู้ในอัตรา MRR ลบ 3% ต่อปีนะคะ และรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ย 3% ต่อปี นับตั้งแต่วันที่รับเงินกู้ แต่ไม่เกินวันที่ 30 กันยายน 2570 เมื่อสิ้นสุดการชดเชยดอกเบี้ยนะคะ ลูกค้าผู้กู้ต้องรับภาระดอกเบี้ยเองทั้งหมดในอัตรา MRR กำหนดชำระหนี้คืนเป็นรายเดือน ต่อรายไตรมาส ราย 6 เดือน รายปี โดยชำระหนี้คืนเสร็จไม่เกิน 5 ปีนับตั้งแต่วันกู้นะคะ สนใจยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และจ่ายเงินกู้ภายในวันที่ 30 กันยายน 2568 หรือจนกว่าจะเต็มวงเงินสินเชื่อ 690 ล้านบาทนะคะ โดยอัตราดอกเบี้ย MRR เท่ากับ 6.875 ต่อปี เป็นข้อมูลในวันที่ 24 ตุลาคม 67 นะคะ สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อีกหนึ่งโครงการนะคะ โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมมันสำปะหลังและสร้างมูลค่าเพิ่ม ปีการผลิต 2567/68 เพื่อสนับสนุนเงินทุนให้กับสถาบันเกษตรกรในการรวบรวมมันสำปะหลังนะคะ รายละเอียดเบื้องต้นนะคะ อัตราดอกเบี้ย 4.5% ต่อปี โดยคิดจากผู้กู้ในอัตรา 1% ต่อปี และรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ย 3.5% ต่อปี ระยะเวลาชดเชยดอกเบี้ยไม่เกิน 12 เดือน นับตั้งแต่วันที่รับเงินกู้ แต่ไม่เกินวันที่ 31 พฤษภาคม 2569 กำหนดชำระคืนเงินกู้ไม่เกิน 12 เดือน นับตั้งแต่วันกู้นะคะ ทั้งนี้ต้องชำระหนี้ให้เสร็จไม่เกิน 31 พฤษภาคม 2569 ยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ และจ่ายเงินกู้ภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 หรือจนกว่าเต็มวงเงินสินเชื่อ 500 ล้านบาท สำหรับสหกรณ์การเกษตร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่ call center 02 555 0555 นะคะ โดยเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ มาแล้วนะคะ มาตรการเพื่อเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปีการผลิต 2567/68